ตึง วันนี้นะคะก็จะมาโชว์หน้าสดที่แบบว่าสดมากๆเลยนะคะ คือปอเนี่ยจะเขียนแค่คิ้วอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าหน้าเนี่ยคือแบบโล้นเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการทาครีมกันแดดแล้วก็ครีมบำรุงนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทาครีมให้ดูก่อนที่ปอเนี่ยจะพาเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะคะ พาทัวร์รอบห้องเลยค่ะ แบบจัดเต็มเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปอได้จัดห้องใหม่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แหละค่ะ ปอจะพาทุกคนเนี่ยมาทัวร์แบบว่าจัดเต็มเลยนะคะ นี่เลยค่ะ BabyBright Dark Spot Serum and Aura Bright Gel Cream นะคะเอ้ยเป็นครีมดูโอคู่กันเลยนะคะ จริงๆเนี่ยคือใช้หมดไปแล้ว1ชุดนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยปอก็จะมาทาให้ดูแล้วก็จะมาแกะซองใหม่เลยนะคะสำหรับหน้าซองนะคะ แต่ละสีเนี่ยเขาก็จะบอกถึงสรรพคุณอยู่ข้างล่างนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อก็ไปยืนอ่านได้นะคะ ก็คือสีม่วงเนี่ยเขาบอกว่าลดรอยแดงและรอยดำจากสิวนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสนะคะ กระชับรูขุมขนนะคะ ส่วนสีส้มเนี่ยช่วยในเรื่องของผิวดูกระจ่างใส ผิวดูเปล่งปลั่งประกายนะคะ แล้วก็ผิวเราเนี่ยดูอิ่มน้ำซึ่งปอเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหน้าที่เป็นเทรนอิ่มน้ำเนี่ยกำลังมาแรงเลยนะสองตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่บำรุงผิวอย่างล้ำลึกถึงขีดสุดกู้ผิวใส เผยผิวสวยด้วยดูโอออร่าไบรท์นะคะ นี่ไง บอกเลยว่าเป็นแบบคู่หูที่แบบว่ามาแรงแล้วก็จะต้องไปโดนนะคะ เพราะว่าซองนี้นะคะ ราคาเนี่ยอยู่แค่ 49 บาท หาซื้อได้ตามทุกเซเว่นเลยนะคะ ที่ใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยค่ะ มีขายทุกสาขาแน่นอนนะคะ ก่อนทำงานเนี่ยก็ต้องสวยก่อนนะคะ ต้องบำรุงหน้าก่อนด้วยนะคะ มาค่ะปอของมาทาครีมให้ดูกันเลยแล้วกันนะคะ
นี่นะคะเราก็จะมาทาสีม่วงให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้คือ Dark Spot Serum นะคะ ช่วยลดริ้วรอยผิวหมองคล้ำจุดด่างดำให้กระจ่างใส ผสมผสานสกัดจากโสม ให้ผิวกระชับเต่งตึง ชุ่มชื่นนะคะ ผสานคุณค่าจากหัวไชเท้า สารสกัดจากเลมอน และที่สุดแห่งการบำรุงกับนวัตกรรมใหม่ Span Needle Technology ช่วยฟื้นผิวใสด้วยสารสกัดจากฟองน้ำใต้ทะเล ผลักสารบำรุงให้ซึมซับเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกกว่าที่เคย ช่วยให้ใบหน้ารู้สึกเต่งตึงกระชับ ลดสิวและริ้วรอยแผลเป็น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเราทาแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกยิบยิบที่ผิวหน้านะคะ คล้ายๆกับมีเข็มเล็กๆนะคะ จิ้มเข้าสู่ผิวเนาะให้ผลลัพธ์ผิวใสเร่งด่วนแบบไม่ต้องง้อคลินิกเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ ออร่าไบท์เจลครีม ที่ผสมผสานสกัดจากไข่มุก ให้ผิวเรียบเนียนและริ้วรอยดูตื้นขึ้นพร้อมกลูตาไทโอและวิตามินซี ให้ผิวกระจ่างใส ผสานสารสกัดจากดอกกุหลาบบัสกาเลีย และสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น เป็นพิเศษ เผยผิวใหม่อย่างที่คุณต้องการ นี่เลยค่ะทุกคน เป็นไงคะ ดูสิคะตอนนี้เนี่ย หน้าปอนเนี่ยเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งเลยนะคะโอ้โหผิวดูอิ่มน้ำมากๆเลยนะคะ
ตื้อดึงนี่เฮ้ยคือแบบหน้าปอเนี่ยดูแบบอิ่มน้ำขึ้นมาเลยนะคะดูสิเห็นไหมบอกแล้วว่าต้องไปลองนะคะแล้วคือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะเป็นคู่หูดูโอที่แบบว่า work มากๆเลยค่ะก็อยากจะฝากถึงสาวๆนะคะหรือว่าหนุ่มๆนะคะก็อยากให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองไปซื้อมาทาดูนะคะคือแบบมันดีจริงๆนะคะแต่ปอเนี่ยขออนุญาตนะคะไปเติมปากก่อนแล้วกันนะคะไปค่ะตึ้งทุกคน นี่นะคะคือบริเวณห้องปอหมดเลยนะคะเห็นไหมก็คือจะมีแค่นี้เลยนะคะ หน้าใสด้วยเห็นไหมอันนี้เป็นโซนแรกนะคะก็คือว่าโซนนี้เนี่ยปอจะเอาไว้นั่งทำงานแล้วก็นั่งเขียนต่างๆนานานะคะก็จะมีพัดลมตัวจิ๋วของปอค่ะโคตรน่ารักเลยนะคะแล้วก็จะมี เครื่องสำอางนะคะก็จะมีกระจกนะคะมีดอกไม้มีที่ใส่ปากกานะคะแล้วก็กล่องเก็บของนะคะแล้วก็อุ๊ยหมอนแบ็คพิงค์ของปอนะคะคือแบบ นิ่มมากๆเลยนะคะมา นี่นะคะก็จะเป็น สติกเกอร์เป็นเทปนะคะแล้วก็นี่คือลิ้นชักใส่ของนะคะก็จะมีแบบว่าของเต็มเลยค่ะมี หลายอย่างเลยแล้วก็มีแบบมีสร้อยนะคะมียาด้วยแล้วก็มีกิฟต์มีแบบโอ้โหแบบเยอะมากทุกคนค่ะแล้วก็ อันนี้เป็น หนังสือนะคะที่ปอไปสั่งซื้อมานะคะคือปอเนี่ยชอบพระเอกคนนี้มากๆเลยค่ะเขาชื่อว่าดองอุกนะคะก็ไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆเนี่ยเคยเห็นนางหรือเปล่านะคะนี่เลยค่ะ นางคือคนที่เล่นเรื่องกอลลิมอ่ะคือปอชอบนางมากก็เลยซื้อมาเก็บ1เล่มนะคะโคตรหนาเลยค่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็มีมือถือมี iPad นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีเก้าอี้นะคะเพราะว่าเก้าอี้ปอเนี่ยโดนขโมยไปแล้วค่ะต้นไม้ปลอมนะคะวางอยู่นะคะแล้วก็โคมไฟนะคะถัดมาก็จะเป็นโซนนี้เลยค่ะนี่ เป็นกระจกรูปหัวใจนะคะแล้วก็เราเตอร์แล้วก็ถัดมานะคะเป็นโซน figure นะคะมีเซเลอร์มูนมีมาริโอนะคะแล้วก็มีต้นไม้ปลอมค่ะ แล้วก็ตรงนี้เลยครับผมนี่นะคะฉันชอบมากๆเลยค่ะคือปอเนี่ยก็คือแบบว่าตามเก็บทุกตัวเลยนะคะจะบอกว่า figure ต่างๆในห้องของปอนะคะปอจะซื้อมาจากญี่ปุ่นหมดเลยนะคะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาขายราคาถูกนะคะแล้วก็งานดีด้วยค่ะนี่นะคะแล้วก็ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนนี้เลยครับโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ทุกคนเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่าอยากจะเห็นนะคะก็ได้เลยครับผมนี่เลยค่ะมาเราก็จะมาเริ่มจาก CPU นะคะนี่เลยค่ะก็คือจะมี Snoopy นะคะแล้วก็จะมีบรรดาของ Animal Crossing นะคะ1 2 3 ก็คือแบบเยอะมากๆเลยโอเคแล้วก็มี CPU เครื่องจิ๋วนะคะที่ EQ เนี่ยทำให้ปอนะคะเป็นไงคือ CPU เครื่องนี้เนี่ยหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนไมโครเวฟมากๆเลยนะคะแต่ว่าน่ารักนะแล้วก็หูฟังค่ะนี่เลยหูฟังหูแมวของปอนะคะที่ใช้มาประมาณ1ปีแล้วนะคะเป็นหูฟังที่ปอเนี่ยใช้มาตลอดเลยนะคะแล้วก็อันนี้เลยค่ะอันนี้คือเป็นโปรเจคเตอร์นะคะที่ปอเคยทำคลิปรีวิวไปเนาะแล้วก็น้องเคอร์บี้ของเราค่ะผมเป็นไงน่ารักไหมคะชอบมากๆเลยแล้วก็นี่เลยค่ะเป็นลำโพงค่ะทุกคนเป็นลำโพงที่สามารถต่อบลูทูธได้นะคะแล้วก็ฟังเพลงได้แล้วก็เล่นเกมได้ด้วยค่ะแล้วก็นี่เลยค่ะพัดลมเคอร์บี้นะคะโคตรเฟี้ยวเลยแล้วก็อันนี้คือเป็นจอคอมของปอค่ะปอจะใช้2จอนะคะนี่เลยเป็นรูป Zero Two นะคะคือปอชอบมากๆเลยค่ะแล้วก็ถัดมานะคะก็คือตรงนี้เนี่ยเป็น figure สนูปี้นะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นของขวัญที่พี่แป้งให้มานะคะคือแบบชอบมากๆเลยค่ะก็เลยเอามาวางโชว์ไว้เลยค่ะนี่เห็นไหมอันนี้เป็นคีย์บอร์ดที่คิวเนี่ยซื้อให้ปอนะคะเป็นไงสวยไหมถัดมานะคะด้านล่างค่ะก็คือด้านล่างเนี่ยปอจะปูพรมนะคะเป็นรูปเมโลดี้นะคะนี่ให้ดูใกล้ๆนะคะเห็นไหมสวยไหมคะคือแบบสีหวานมากๆเลยนะคะก็คือแบบคือเข้ากับ คอมเลยอะดูฟุ้งฟิ้งมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยปอได้เปลี่ยนเก้าอี้ทำงานแล้วค่ะเพราะว่าเก้าอี้อันเก่าเนี่ยคือพังแล้วนะคะอันนี้ก็คือได้มาเป็นของขวัญเหมือนกันนะคะจากน้องยูนะคะเขาก็ให้ปอมานะคะถัดมาก็จะเป็นโซนนี้เลยค่ะโซนนี้ก็จะรกๆหน่อยนะคะสำหรับชั้นนี้นะคะปอก็จะเอาไว้เก็บของเท่านั้นนะคะก็คือไม่มีอะไรนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกล่องเก็บของนะคะแล้วก็เก็บของหมดเลยค่ะแล้วก็จะมี ของใช้เล็กน้อยนะคะแล้วก็นี้เป็นหมอนรองก้นนะคะก็คือซื้อมาจากโตเกียวค่ะนี่แล้วก็จะมีกล่องเครื่องสำอางของปอนนะคะนี่เลยคือแบบเยอะมากแม่นะคะแล้วก็จะเป็นกระจกนะคะนี่เลยเอาไว้ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะแล้วก็นี่เลยครับผมเป็นตู้ figure ของเรานะคะคือแบบคลังแห่งความสุขของปอเลยนะคะคือปอเนี่ยเป็นคนที่ชอบ Toy Story เนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะก็เลยตามเก็บทุกอย่างเลยค่ะมี figure ต่างๆมากมายเลยนะคะก็จะมีบัคไลเยียครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะจะบอกว่าโซนนี้เนี่ยเป็นของที่ปอได้มาจากเกาหลีหมดเลยนะคะแล้วก็มีญี่ปุ่นปะปลายนะคะนี่เลยครับแล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยปอเพิ่งได้มานะคะเพราะว่าพี่กิตซื้อให้เป็นของขวัญครับแล้วก็ถัดมาก็คือตึ้งหมดแล้วนะคะก็จะให้ดูรอบๆห้องเลยแล้วกันนะ เย้ทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะปอได้พาเพื่อนๆเนี่ยมาดูทุกซอกทุกมุมในห้องของปอเลยนะคะก็คือเป็นลังน้อยๆของปอนะคะก็เป็นห้องที่ปอใช้ทำงานทุกวันเลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะก็อย่าลืมนะคะนี่เลยครับทุกคน BabyBright Dark Spot Serum and Aura Bright Gel Cream นะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปลองซื้อมาใช้ดูจริงๆนะคะมันดีมากๆเลยนะคะคือครบเครื่องจริงๆนะคะก็สำหรับใครที่อยากจะมีหน้าสวยๆแบบปอหรือว่าหน้าเด้งๆแบบนี้นะคะก็ต้องไปซื้อกันแล้วนะคะนี่เลยก็เป็นคู่หูดูโอที่แบบว่าหุยต้องมีติดบ้านนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายครับผม
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน